เดือดข้ามพี่เดือดข้ามตาย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโดนเลนวะเนี่ยเฮ้ยเต็มเลยโอ้ยเต็มเลย เฮีย30กว่าตัว โดนเลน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 30กว่าตัว ตัวโอ้ยเต็มเลย อีโคตรเยอะไอ้ตาอะไรวะเนี่ย
We have spectator.
โอ้ย อีอะไรเนี่ย
ไม่
โอ้ยโคตรเยอะเลย
อย่าคิดดิ
ไอ้ยิงมีเตอร์อย่างยิง
อภัย
เฮ้ยโคตรเยอะ
แต่ไม่หอยของไม่มาเหลือเกิน
ไอ้
ได้มาดิ
ไป ไป ไป
UW ที่ไหนเรา
เอส
กูยิงตาย
ไอ้
โอ้บ้านหายไปทั้งหมด
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้สอง
ไปเราลุกลุกไป
ไอ้ไอ้
มาดิ
ไอ้
ไซโลลุกไซโล
ไอ้หนึ่ง ไอ้สอง
เฮ้ยพี่อยู่ตรง
ยังไงพี่ยังไงพี่